ครับวันนี้นะครับอยู่ผมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับ ผมจะมานะครับแชร์เน็ตจากโทรศัพท์เครื่องนี้เข้าคอมเอาไว้ดูหนังนะครับผม ก่อนอื่นเราไปเปิด hotspot นะครับ hotspot อยู่ไหนนะครับไปที่การตั้งค่า นะครับผม เมื่อเปิดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดมาที่ระบบไร้สายครับ แล้วก็จะเจอคำว่าการปล่อยสัญญาณและ hotspot แบบพกพานะครับเราก็เปิดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็จิ้มเข้าไป เห็นไหมแล้วเราก็เปิดอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ ผมมี2ซิมเนาะเดี๋ยวผมจะสลับไปซิม2ก็แล้วกันนะ เพราะว่า ซิม2นั้นมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เป็นการทำวิธีแบบง่ายๆครับ เวลาเราจะปล่อยสัญญาณนะครับเครื่องนี้ อีมาที่คอมเนี้ยเราสามารถทำได้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ย จะทำการปล่อยไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปที่หน้าจอนะครับผม กี้ตัดมาแล้วนะครับเราก็มาลองดูนะครับว่า สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมันจะใช้ได้ไหมนะครับภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะเพราะว่าผมใช้มือถือถ่าย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็เมื่อหลังจากนั้นนะครับ มาที่ตรงนี้ครับมาที่ตรงที่คำว่า มันจะมีคำว่าเสาสัญญาณอยู่นะครับ กดเข้ามาตรงนี้เลยนะฮะ เมื่อสัญญาณมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือมันเนี่ยเห็นไหมชื่อรุ่นของเราเนี่ยเราก็สามารถ connect ได้นะ โดยที่เรากดตรงนี้ครับกดตรงนี้ เดี๋ยว connect เลยนะฮะ แล้วเขาจะถามรหัส Wi-Fi ของเราที่เราตั้ง กับเน็ตมือถือไว้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูรหัสก่อนผมจำไม่ได้เนาะรหัสมันยาวเกินนะขอตัดตรงนี้ไปแป๊บหนึ่ง ครับใส่รหัสเสร็จแล้วใช่ไหม ภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะ ถ้าเราอยากรู้ว่ารหัส Wi-Fi คืออะไรนะครับเนี่ยเห็นไหมดูตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยเห็นไหม รหัส Wi-Fi ของผมนะผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะเอารหัส Wi-Fi ของผมไปนะครับ ก็กดที่คำว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยเขาจะทำการเชื่อมต่อเนี่ยว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เนี่ยเห็นไหม มันขึ้น เครื่องหมายตกใจอยู่นะฮะเนี่ยหายไปแล้วนะ เดี๋ยวเราลองมาเล่น YouTube ดูนะครับผม YouTube มันเล่นได้ไหมนะครับ ก็ ถ้ามีอะไรช่องผมเนี่ยอย่างเช่นผมดูช่องผมเนี่ยแล้วมันติดลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตเบลอภาพนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็เมื่อของเราเนี่ย สัญญาณมันจะใช้ได้ดีขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ช่องอะไรก็ได้นะฮะ มาเราพิมพ์เลยนะครับ ก็ดูช่องเนี้ยครับ ก็ดูแบบ HD นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ดูนะเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเพลงนะ ก็ผมเปิดเพลงเรียบร้อยนะฮะ กดเข้าไปนะครับแล้วก็มาดูว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเราล่ะเล่นได้ไหมนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะใช้กล้องมือถือถ่ายไปนิดนึงนะครับ แล้วก็กดเปิดเลยนะครับ กดเปิด จึ๊กเข้าไป โชะเข้าไปเลย โฆษณาก็มาเรียบร้อยนะฮะ เพิ่มเสียง นี่ครับดูได้แล้วนะครับอันเนี้ย อาจจะติดลิขสิทธิ์นิดนึงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะละเมิดเอานะฮะ ก็เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวผมจะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับโอเคครับ ก็จะเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจกดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ มาปิดคอมก่อน